ใน ปัจจุบันนี้การที่ใครสักคนหนึ่งมีลูกขึ้นมา เราจะรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องใหญ่ เป็นภาระที่หนักหน่วง หลายคนก็เครียด ว่าจะดูแลลูกยังไง ในสภาวะที่เศรษฐกิจกำลังบีบคั้นอย่างหนัก เราจะเลี้ยงลูกให้รอดอย่างดีได้อย่างไร ซึ่ง ผมเห็นว่ามันเป็นความทุกข์ของคนจำนวนมากในยุคปัจจุบัน เรื่องลูก เป็นเรื่องใหญ่ ทำให้หลายๆคนเนี่ยตัดสินใจที่จะ ไม่แต่งงานหรือแต่งงานแต่ไม่มีลูก เพราะ รู้สึกว่า มันยากมันหนัก มันเป็นภาระ ที่ทำให้เราไม่ได้ทำสิ่งที่อยากจะทำ มันทำให้เราไม่สามารถที่จะเติบโตได้ในเส้นทางที่เราอยากจะไป ลูกคืออุปสรรค แต่ว่า เราก็ มีประสบการณ์ ในเรื่องเลี้ยงลูกมาอีกแบบหนึ่ง ซึ่งเราเห็นว่า เราสามารถที่จะออกแบบการเลี้ยงลูก ให้ง่ายขึ้น เบาขึ้น สบายขึ้น และก็ทำให้การมีลูกเนี่ย ไม่เป็นอุปสรรคแต่เป็นสิ่งที่หนุนเสริมเราได้อย่างไร นี่เป็นเรื่องที่ เราได้ทดลอง ทำมา พักใหญ่ๆจนทุกวันนี้ ลูกๆของพวกเราหลายคนก็เริ่มเติบโตขึ้นมามากแล้ว ก็เลย เห็นว่า เราน่าจะมีการพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันมากขึ้น ในเรื่องการเลี้ยงลูก ว่าเราจะออกแบบการเลี้ยงลูก ให้มันง่ายและเบาได้อย่างไร ดังนั้นเราจึง ได้จัดคอร์ส โรงเรียนพ่อแม่ขึ้นมา ในระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด มิถุนายนนี้ครับอีกไม่กี่วันนี้ เป็นคอร์สที่อยากเชิญชวน คนที่ กำลังจะมีลูก หรือคนที่มีลูกแล้ว อยาก ชวนมา แลกเปลี่ยน เรียนรู้ร่วมกัน มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันว่าแต่ละคนเราเรียนรู้ มายังไง และเราทำให้มันง่ายได้อย่างไร ซึ่ง ผมเห็นว่ามันสำคัญมาก ในยุคปัจจุบันที่จะต้อง เรียนรู้การออกแบบชีวิตให้มันง่ายขึ้น โดยเฉพาะการมีลูกซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ มากเป็นภาระของคนมากมาย ฉะนั้นใครสนใจ เรื่องนี้ ให้ติดต่อมาที่ สวนพันพันได้เลยติดต่อมาในเพจของพันพันวันที่ สิบหกถึงสิบแปด มิถุนายนนี้เราจะได้ มา คุยมาแลกเปลี่ยนกัน และถ้ามีลูก ก็เอาลูกมาด้วยได้ ลูกก็จะได้เล่น ได้ มีเพื่อนด้วย ก็ เชิญชวนครับ อยากจะ ให้มาแลกเปลี่ยนกัน ผมก็อยากจะเรียนรู้จากคนอื่นๆ คนอื่นๆก็จะได้เรียนรู้จากคนอื่นๆด้วยเช่นกัน ผมว่าเราอาจจะต้องเริ่ม สร้างระบบการเรียนรู้ของเราเองแบบนี้ขึ้นมา เพราะว่า มัน องค์ความรู้ในเรื่องอย่างเงี้ยมันมีน้อย และคนก็มักจะคิดว่าไม่สำคัญ และไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องเลี้ยงลูก ก็คือคิดว่ามันเป็นสัญชาตญาณ เลี้ยงลูกขึ้นมาก็ปล่อยไปเลย มันจะโตยังไงก็ได้ ฝากให้ใครเลี้ยงก็ได้ โดยที่ไม่ต้องคิดถึง ความคิดของลูก ไม่ต้องคิดถึงจิตวิทยา ไม่ต้องคิดถึงสิ่งแวดล้อมอะไรมาก ซึ่งผมเห็นว่าอันนั้นมันก็ง่ายเกินไป แล้วก็ทำให้เด็กๆหลายๆคนมีปัญหามาก เราจะลดปัญหานี้ได้อย่างไร ชวน ทุกคนมาคุยกันครับ วันที่ สิบหกถึงสิบแปด ที่สวนพันพันแม่แตงเชียงใหม่ครับ